วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2560 มาติดตามช่อดอกช่อนี้กัน ช่อที่บานวันที่ 25 สิงหาปี 59 นะฮะ นับกันก็หลังดอกบาน 135 วัน หลังดอกบาน 135 วัน ก็เหลืออีกประมาณ 15 วันถึงจะสุกตัดได้ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสีแล้วนะฮะ ช่อนี้ ดูไทย อีก2 อาทิตย์ถึงจะตัดได้ แล้วก็ลองดูช่ออื่น ความสมบูรณ์ของผลผลิต ตอนนี้ยังเป็นรอบผลผลิตเนี่ยก็คือรอบตัวเมีย ก็คาดว่าเดี๋ยวก็ รอบชั้นถัดไปคงจะเป็นรอบตัวผู้แหละจะเริ่มทำการ พักก่อน โอเคครับผม หลังดอกบาน 135 วัน เดี๋ยวจะติดตามกัน ให้ได้ละ50 วันสุกพร้อมตัด ก็น่าจะตัดได้วันที่ 9 มกราคมอีก 15 วัน ก็ประมาณวันที่ 25 มกราคม โอเค